จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดแห่งอาณาราษฎรต่อไป จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการสะท้อนถึงพระราชปณิธานและความตั้งใจอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนตาขุน อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการดวงแขยอดแสง และท่านรองผู้อำนวยการรณกรจันดี จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 23 คน จำนวนนักเรียน 380 คน โรงเรียนตาขุนได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 วิสัยทัศน์โรงเรียนตาขุน โรงเรียนตาขุน มุ่งจัดการศึกษาสู่มาตรฐาน ประสานชุมชน สนับสนุนด้วยภูมิปัญญา รักษาวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี ดีสิ่งแวดล้อม พร้อมประชาธิปไตย ใฝ่ใจเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนตาขุน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ปรัชญาโรงเรียนตาขุน สุโขปัญญาปฏิลาโภ การมีปัญญาที่ดีทำให้เป็นสุข โรงเรียนตาขุนได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยเน้นการปลูกฝัง สนับสนุน ให้นักเรียนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เป็นผู้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตลอดจนใช้ปัญญาความรู้ในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ต่อยอดองค์ความรู้ให้เป็นบรรทัดฐานที่จะพัฒนาไปสู่มาตรฐานของการปฏิบัติทุกระดับ ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน แม่ครัว และชุมชน สร้างเครือข่ายกับทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การติดตามความก้าวหน้าและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านการศึกษา ระหว่างภาคส่วนต่างๆ ตลอดจนเผยแพร่สู่สาธารณะ สร้างกระบวนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างมุ่งมั่น ผ่านกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนไปสู่การปฏิบัติ โดยมีแนวทางในการบริหารงาน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านบุคลากร 1.1 ผู้บริหารสถานศึกษา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงแขยอดแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนตาขุน ขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย ในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางบนพื้นฐานของทางสายกลาง คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเอง ตลอดจนใช้คุณธรรม กำกับควบคู่ความรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างแท้จริง ข้าพเจ้าได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตาขุน เมื่อพ.ศ. 2562 และได้เริ่มศึกษาข้อมูลรายละเอียดของโรงเรียนในด้านต่างๆ โรงเรียนตาขุนมีสถานที่ตั้งในชุมชนกึ่งเมือง ผู้คนมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นเครือญาติกัน และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแรงงานจากภาคอื่นๆ มารับจ้าง เป็นคนงานสวนยางและก็สวนปาล์ม ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพมั่นคง เนื่องจากสภาพพื้นที่เขตบริการเป็นพื้นที่การเกษตรที่มีดินอุดมสมบูรณ์ ผู้คนประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก มีปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับการเกษตรและด้านต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในพื้นที่ ได้แก่วัดตาขุน ตลอดจนมีประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา ซึ่งประชาชนได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอด เมื่อมาปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการที่โรงเรียนตาขุน จึงมีความคิดว่าอยากจะให้วัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งวิถีชีวิตเหล่านี้ ได้สืบทอดต่อไปยังเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็คือนักเรียนในปัจจุบันนี้ ประกอบกับได้ศึกษาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถ่องแท้ จึงมีความคิดว่าหากเราผนวกจุดแข็งต่างๆที่โรงเรียนมีอยู่แล้ว ขับเคลื่อนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น่าจะทำให้การปฏิบัติงานสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการเข้ากับการดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของโรงเรียน จุดเริ่มต้นข้าพเจ้าคิดว่าต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน โดยผ่านการกระทำจึงจะเห็นผลที่ชัดเจนที่สุด ทั้งนี้การเป็นผู้บริหารสิ่งที่สำคัญคือการมีภาวะผู้นำ บุคลิกภาพเป็นที่น่านับถือสำหรับสมาชิกผู้ร่วมงาน มีการปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู เหมาะสมกับกาลเทศะ ถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติ ซึ่งได้พูดคุยกับเพื่อนผู้ร่วมงานอยู่เสมอ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม ส่วนการบริหารงานของโรงเรียน ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการบริหารทั้ง 4 งานหลัก อย่างเช่นในการบริหารงานบุคคล ความพอประมาณที่ใช้ในการพิจารณาก็คือการมอบหมายงานตามภารกิจงาน ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาจะต้องใช้หลักความพอประมาณ ไม่ให้มากจนเกินไปหรือน้อยเกินไปจนทำให้มีเวลาว่างมากเกินไป ซึ่งทำให้การปฏิบัติงานไม่คุ้มค่า หลักการมีเหตุผลคือต้องพิจารณาความรู้ความสามารถความถนัดกับงานที่ได้รับมอบหมาย ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นคืองานที่ได้ดำเนินการนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในองค์กรหรือโรงเรียน คือความรักความศรัทธาที่มีต่อโรงเรียนต่อผู้บริหารโรงเรียน ต่อเพื่อนผู้ร่วมงาน และต่องานที่ได้รับผิดชอบ ส่งผลให้การทำงานอย่างมีความสุข เกิดความรักใคร่กลมเกลียว สามัคคีและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเงื่อนไขความรู้คือความรู้ในเรื่องระเบียบแนวปฏิบัติที่ถูกต้องของแต่ละงาน เพื่อให้งานปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพครู เงื่อนไขด้านคุณธรรมคือ การใช้หลักความยุติธรรมและคุณธรรมในการแบ่งภารกิจงาน การส่งเสริมขวัญและกำลังใจในการทำงาน ทำให้ครูและบุคลากรที่ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ของงานนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการ
ผู้บริหารสถานศึกษาก็เช่นเดียวกัน การปฏิบัติงานจะต้องประสานงานกับคณะคุณครู ผู้ปกครอง หรือประสานงานกับชุมชน เพื่อความร่วมมือกันให้กิจกรรมของโรงเรียนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าได้นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน คือหลักความพอเพียงให้เกิดความสุขใจ ทำให้ผู้ปฏิบัติที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยร่วมกันกำหนดปณิธานว่า คนตาขุน รู้เวลา รู้หน้าที่ มีคุณธรรม เมตตาชี้นำ สร้างความรักสามัคคี เป็นคนดีที่เรียนรู้ คู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
1.2 ครูทั้งหมดเป็นครูแกนนำและครูแกนนำหลักจำนวน 3 คนนำบทเรียนแห่งความสำเร็จจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากการถอดบทเรียนขยายผลสู่สถานศึกษาเครือข่ายและคุณครูทุกคนจะทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้การสอนการจัดกิจกรรมโครงการโครงงานการถอดบทเรียนตามหลัก2เงื่อนไข3ห่วง4มิติ 1.3 นักเรียนแกนนำชั้นละ 5 คนขึ้นไป รวมนักเรียนแกนนำทั้งสิ้น 38 คน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาสู่สถานศึกษาภาคีเครือข่าย 10 โรงเรียน รวมทั้งการศึกษาดูงานจากโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา นายบรรลือศักดิ์วิเชียรวงศ์กำนันตำบลเขาวง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนตาขุน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน พระภิกษุสงฆ์ให้การสนับสนุนกิจกรรมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาเป็นอย่างดี จนเห็นผลเป็นรูปธรรม ด้านที่ 2 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนตาขุน โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ได้มีการจัดอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด สภาพแวดล้อมมีความร่มรื่น เหมาะสมต่อการเรียนรู้ มีฐานการเรียนรู้ แหล่งการเรียนรู้ โครงการ โครงงาน กิจกรรมการเรียนอย่างหลากหลาย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้ภายในจำนวน 9 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง 2. ฐานการเรียนรู้กวีน้อยวรรณศิลป์ 3. ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้า ตาขุนมาร์เก็ตติ้ง 4. ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักดิน 5. ฐานการเรียนรู้คัดแยกขยะ 6. ฐานการเรียนรู้ขับขานดนตรีไทย 7. ฐานการเรียนรู้พืชผักรักโลก 8. ฐานการเรียนรู้เครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และ 9 ฐานการเรียนรู้สิ่งประดิษฐ์คิดก่อนทิ้ง แหล่งการเรียนรู้ภายในจำนวน 6 แหล่งการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ห้องสมุด 2. ห้องคอมพิวเตอร์ 3. สนามเด็กเล่น 4. สุขาสุขสันต์ 5. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ และ 6. ห้องดนตรีไทยและนาฏศิลป์ แหล่งเรียนรู้ภายนอกได้แก่ 1. ศูนย์วิสาหกิจชุมชน การทำขมิ้นชัน บ้านวังขุม 2. สวนสาธารณะชมพู่น้ำ 3. สวนเศรษฐกิจพอเพียง บ้านครูไพรัตน์ 4. สวนปาล์มโรงเรียน 5. วัดตาขุน 6. เขื่อนรัชประภา และสะพานแขวนรูปหัวใจ และ 7. โรงพยาบาลตาขุน ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนตาขุนได้ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ จนเกิดผลสำเร็จดังนี้ค่ะ 1. ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 2. โรงเรียนตาขุนได้ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน 3. โรงเรียนตาขุนได้รับรองเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ปีพุทธศักราช 2560 4. โรงเรียนตาขุนเป็นหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์แก่ทางเทศบาลตำบลตาขุน นอกจากนี้โรงเรียนตาขุนยังได้เผยแพร่เอกสารความรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆในเครือข่าย รวมถึงการได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนศิษย์เก่า ในการจัดงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ในการสร้างสนามเด็กเล่น และต่อเติมห้องน้ำให้แก่นักเรียนค่ะ โรงเรียนตาขุนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กร ชุมชน และภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่โรงเรียนตาขุนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอนทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนตาขุนขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ค่ะ